จับตะหลิวเข้าครัว ทำเมนูสไตล์ญี่ปุ่น ข้าวไก่ย่างเทอริยากิไข่ยางมะตูมกัน โดยเราเลือกใช้เป็นข้าวมาบุญครอง ข้าวกล้องหอมใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เก็บเกี่ยวมาไม่เกิน สาม เดือน เนื้อสัมผัสนุ่มเป็นพิเศษ อัดแน่นมาด้วยคุณประโยชน์จากวิตามิน บี หนึ่ง แถมยังไฟเบอร์สูง มาเติมน้ำและหุงให้สุกหอม จากนั้นนำเนื้อไก่มาหมักกับซอสเทอริยากิ มิริน น้ำตาลทราย และพริกไทย คลุกให้เข้ากัน ตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อย รอจนร้อน ย่างไก่ให้สุกทั่วดูฉ่ำซอส นำไปหั่นเป็นชิ้นๆ และตักข้าวมาบุญครอง ข้าวกล้องหอมใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่หุงสุกแล้วใส่จานเสิร์ฟ พร้อมไก่ย่างราดซอสเทอริยากิ โรยงาขาว ต้นหอมญี่ปุ่น และไข่ยางมะตูม เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย